แม่นว่าเดี๋ยวนี้ สาธุสา สาธุสา ข้าขอย่อมือไหว้คุณครูสอนสั่ง ขอให้มาอยู่กับเวลาข้ามาก่อน ยามข้าย้อนให้ได้ท่าจังหวะ ยามข้าย้อนให้ได้ท่าจังหวะ ทางแขนขากระบอกไปที่ด้วย ยามไปแขนใหญ่ไปได้หาลำก่อยคง ไปแขนใหญ่ไปหาลำก่อยคง ให้ศรัทธาพี่น้องหลงโอ้โอนำ ไหว้ทุกกำคุณแห่งพระไตรรัตน์ ไหว้ทุกกำคุณแห่งพระไตรรัตน์ ให้ขจัดโพยภัยห่างไกลสิ่งยาก บ้านตอนเยี่ยมให้มาเทียมเนื้อเกต ขออย่ามีเหตุหลายเวลากาโอรัง ขอไหว้คำคุณแห่งบิดา ทางมารดาของอาจารย์พ่อ พ่อเอ้ยพ่อ แม่เอ้ยแม่ ขอให้มานี่หลอดอย่ามีโตกะทองให้สนองลูกเต้าของเจ้าเมืองไทย ยามข้าได้เอื้อนเอ่ยผ้าที่ ยามข้าได้เอื้อนเอ่ยผ้าที่ ขออย่ามีจักปัดปัญหารักขึ้นนี้ ธรณีเจ้าผู้เรานอนผูกแขนอยู่ในแดนแผ่นไทยให้มาหาอุ้มเพียงนำ นาคคือน้ำพระเจ้าพ่อนาโค นาคคือน้ำเจ้าพ่อนาโค องค์สุทโธผู้เนาในน้ำ อีกอันหนึ่งยามเขาถามเขาสอบให้เอออ ต่อไปถามอันใดก็ได้ ยามของบ่ได้ เทพทรไทยองค์เอกอมรินทร์ ขันได้ยินนางจ๋าลูกฟังฟังเรา ตกมาเขาไปเทียนไก่มองทรง ทั้งอ้อมองพองยอน้องแก้วอน ขอยาหอนจางแหบโพดนี้ ขอยาหอนจางแหบโพดนี้ ไปตามที่ตามรถสู่แนวลำลอง ถ้าหรือของยังมีเป็นข้อเถือ ให้ไปธรรมชาติเสือของแท้สู่แนว คุณไม้แก้วรัตนะทั้งสาม คุณไม้แก้วรัตนะทั้งสาม ขอให้งามทั้งคืนเบิ่งถึงโบราณ คนทางหักไปทางหลังไปหลังให้ลงทางตะวันฟังขาโบราณ ขอไหว้กำทางสี่จตุทิศ ขอไหว้กำทางสี่จตุทิศ อย่าให้ผิดข้อแนวแนวลำคืนนี้ ดีเอาล้นละคนฟังว่าม่วน ดีเอาล้นคนฟังว่าม่วน มีแต่ก่อนมาม่วนไปชวนให้ม่วนหู อีกอันหนึ่ง พ่อเอ้ยพ่อ แม่เอ้ยแม่ ข้าขอย่อมือน้อมพนมก่อน ขอกราบไหว้พระพุทธพระเจ้าพระธรรมพร้อมพระสงฆ์ก้มกราบไหว้ถวายบาทบาทากับทางนาทางคุณญาติโยมไก่แก้ว บิดาพร้อมมารดาของแม่ผู้เพิ่นบังเกิดกับแม่น้ำเรียนใหญ่สูงลุง อาปาคณะกุณทาสี ลุงอาปาคณะกุณทาสี ธรณีแก้วเจ้าให้ซอยของเปิดของ คุณของท่านอาจารย์สอนสั่งมาประทังสังสีกันเงินข้าวสาร นอกจากนั้นกับคุณท่านเมธี นอกจากนั้นกับคุณท่านเมธี พระฤาษีนาลัยลำลึงละเอียด ว่านั่นเด้อ ว่านั่นเด้อ ว่าสิเถียงจอตัดจังว่าลำลองแอว สาธุเด้อ อย่าให้เสียงแหบแห้งหิวลาไปมโน แม่เอ้ยแม่ พ่อเอ้ยพ่อ ยามหนึ่งนั้นให้มาซอยหัวคิดมาประดิษฐ์คำกลอนอ่อนหวานนวลนิ่ม ลำก่อนเตยเดินดงเดินป่า ลำก่อนเตยเดินดงเดินป่า ผู้เพิ่นเอาอยู่ป่าฟังกาว่าก่อน อีกบาดฟ้อนกะให้อ่อนเด้อแคน อีกบาดฟ้อนกะให้อ่อนเด้อแคน ถือกับแคนเขาสับเป่าลงทั้งลอย แคนทั้งซอยกะเสียงคอยหวานม่วน แคนทั้งซอยกะเสียงคอยหวานม่วน ให้มันเป็นม่วนม่วนเป็นม่วนเข้าใส่กัน ใส่กันม่วนเข้าใส่กัน สีลำจังแคนจังทางมา อย่าไล่